อัปเดตไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9นะครับ ผม แต่งกิ่งสางกอนะครับแล้วก็ได้นำ ขี้วัวนะครับก็คือปุ๋ยคอกเนี่ยนะมา ใส่ รอบๆกอนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ชมนะครับว่าโตไปแค่ไหน ตัดกิ่งตัดยอดไผ่ด้วยนะครับ ก็ต้องการให้ หน่อนะครับหน่อใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ได้สัดได้ส่วน มีลำมีกิ่งพอประมาณนะครับ เพื่อที่จะ ให้อาหารนะไป กระตุ้นไปเลี้ยงหน่อที่จะขึ้นมาใหม่นะครับ สังเกตว่าลำใหม่ๆที่ขึ้นมา ลำจะใหญ่ขึ้น เรื่อยๆนะครับ ใส่ปุ๋ยกอและกระสอบเลยนะ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ แต่ว่าหน่อใหม่ๆที่ขึ้นมาเนี่ย ตัดแต่งกิ่งนะเพราะว่ามันปิ้งหน่อขึ้นมาใหม่เนี่ยเห็นไหม เยอะ ส่วน หน่อที่ขึ้นมาก่อนแล้วเนี่ยก็ตัดเนี่ย เดี๋ยวเข้าหน้าฝนปีหน้าเดี๋ยวก็จะได้ตอนละกิ่งแบบเนี้ยนะครับ เวลาขึ้นมา พี่ จะ ทีน้องจะใหญ่กว่าพี่ ลูกจะใหญ่กว่าแม่นะก็คือ ยิ่งเป็นหน่อรุ่นหลังๆก็ จะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9หน่อค่อนข้างดกนะครับ ที่จะ เวลาที่ตั้งตัว ตั้งเง่าตั้งกอได้ จะขึ้น มาแบบว่า รวดเร็ว นะครับจะขึ้นมาจนเราจำหน่อไม่ได้ นะครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะตอนนี้มันสร้างกอได้สักระยะแล้วคราวนี้ก็จะ เริ่มที่จะ แตกหน่อ มันก็จะมีลำพี่หลายๆลำใช่ไหมครับ ส่วนลำเก่าๆผมเอาออกไปแล้ว เดี๋ยวผมตัดทิ้งออกไปแล้วคราวนี้จะมีลำรุ่นใหม่ๆขึ้นมา รุ่น ใหม่คราวนี้เราจะเริ่มจำไม่ได้ละลำไหนเป็นลำไหนแต่ว่า เวลาผ่านไปสัก ลำไผ่อายุสัก1ปีเราจะเห็นสีที่ต่างกัน ไม่ต้องถึง1ปีก็ได้ห่างกันสัก3เดือน4เดือนสีของลำเราจะ เห็นว่ามันต่างกันนะครับ ลำใหม่ๆจะเขียวกว่า ลำเก่าๆก็จะ หม่นๆเหลืองๆลงไปนะครับ หน่อใหม่ๆก็กำลังจะขึ้นมา แทนที่กันไป ถ้ากอไหนเหลือลำไว้น้อยนะครับเนี่ยอย่างเช่นกอเนี่ย ผมเหลือลำพี่เลี้ยงไว้3เนี่ย อาหารที่ มันกินนะครับมันได้เต็มที่เลยแล้ว มันใหญ่มาก เนี่ยมันใหญ่มากเลยนะครับผมเหลือไว้4เนี่ย แต่แรกเหลือลำพี่ไว้2นั่นแหละไว้2แต่ว่าหน่อที่ขึ้น มา เนี่ยมันจะใหญ่ใหญ่มากเลยนี่ครับ เนี่ยหน่อที่ขึ้นมาตามหลังมันใหญ่ใหญ่จนแบบเป็นขนาดกำแม้แต่ตอนที่เอามาปลูกเป็นต้นเล็กๆเองนะแต่พอ หน่อที่ตามมา มันกินอาหารได้เต็มที่อ่ะมันไม่ค่อยได้แย่งกันมันก็จะใหญ่ไวมากโตไวมากเลย นะครับเนี่ยเดี๋ยวรุ่นถัดไปอ่ะไม่ต้องพูดถึงเลย มันจะใหญ่กว่านี้อีกครับใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับใหญ่ไปหน้า วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ชมกันนะครับสำหรับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งโซนแรกนะโซนที่โตกับเพื่อนนะครับ นี่ครับ อ้อยก็เริ่มโตตามกันมาเรื่อยๆนะปลูกแซมสวนไผ่ เดี๋ยวจะเอากล้วยมาปลูกด้วย ปลูกนะครับ ตัดสางกอแล้วก็คัดลำที่ ต้องการไว้เป็นลำพี่เลี้ยงนะครับเพื่อสร้าง หน่อรุ่นถัดไปเนี่ยก็จะ มันก็ดูโล่งดีนะครับแล้วก็ เราก็จะได้น้ำได้เนื้อเพราะเราต้องการผมยังต้องการลำผมยังไม่ได้กินหน่อนะ ผมยังต้องการลำเพื่อให้สร้างกอเพื่อให้สร้างต้นพันธุ์ไว้ นะครับพอได้ตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะทำต้นพันธุ์ได้หลังจากนั้น พันธุ์เมื่อไหร่ก็จะเลือกกอที่ เอาไว้กินโดยเฉพาะ <laughs> กอไหนไว้ทำพันธุ์ไว้ขยายพันธุ์ไว้ทำแม่พันธุ์ก็จะ เอาไว้ส่วนกอที่เอาไว้กินเนี่ยก็จะเลือกไว้เฉพาะเจาะจง แต่ตอนนี้ขอให้สร้างเงาสร้างกอไว้ เดินชมครับ ก็ หน่อใหม่ๆหลังจากใส่ปุ๋ย คอกไปนะ กอนี้เนี่ยหน่อก็ขึ้นมาหน่อ เริ่มแทง ไหนเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงไหน เริ่มแทงขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนหน่อที่หน่อบิน ไม่ใช่หน่อบินหน่อที่ แทง หลังจากใส่ไป2 สัปดาห์ ผมแต่งกิ่งมาประมาณ2 สัปดาห์แล้ว เนี่ยอันนี้หน่อนี้มาแล้วนี่ หน่อนี้เป็นลำไปแล้วเนี่ยขึ้นบินไปแล้วนี่หน่อนี้2 สัปดาห์มันพุ่งไวมากเลยถ้ามันตั้งกอได้ เวลามันจะขึ้น แล้วก็นี่มาใหม่อีกแล้ว เวลามันขึ้นมันมาไวครับอันนี้หน่อมาใหม่เนี่ยนี่ครับ เนี่ยมี ถ้าเราโกย ขี้วัวออกนะครับจะเห็นหน่อรุ่นใหม่ ขึ้นมาอีกเพียบแน่นอน ด้านนี้จะเป็นปลูกตามหลังนะครับ เง่าครับผมกำลังสร้างเงาสร้างกอ กอนี้ก็มี อันนี้มี ลำแม่อันนี้ลำแม่ อันนี้ลำพี่ อันนี้หน่อรุ่นถัดมาเริ่มมาแล้วฮะเนี่ย นี่ กอนี้ก็เริ่มสร้าง กอ นี่ครับหน่อเริ่มมาแล้ว เริ่มเป็นรุ่นๆถัดมาเรื่อยๆนะครับ อ้อยก็เริ่มโต ปกคลุมกันแล้วก็คือ ให้มันมีความชื้นสัมผัสในแปลง แปลงเราก็จะชื้นชื้นต้นไม้ก็จะโตไว ไม่มี พืชอย่างอื่นผสมกันเนี่ยต้นไม้ มันจะโตช้าแล้วก็ดินจะแห้งนะแต่ถ้าเกิดว่ามีผสมผสานเนี่ยมันเกิดไอชื้นนะครับเป็นไอชื้น ความชื้นสัมผัสที่ดีอ่ะนะครับต้นไม้เราก็จะ แข่งกันโตแย่งกันโต พยายามจะไม่ให้มันโล่งโปร่งนะครับเพราะว่าถ้าโล่งโปร่งแล้วเนี่ย ถ้าตัดเตียน ไปนะครับพยายามให้มัน มีเป็นสมดุลเหมือนนะครับ ไอเย็นที่ลมพัดเนี่ย มาใส่ต้นไม้อ่ะต้นไม้แล้วก็ สดชื่น แต่ถ้าแบบ เคยเห็นถนนลาดยางเวลาเราไปมองลาดพื้นดินไอร้อนนะครับเวลาลมพัดเนี่ย พัดไปทีหญ้าที่อยู่ข้าง มันร้อนนะมันเป็นลมร้อน ลมร้อนกับลมเย็นนะมีผลกับ ต้น โตขึ้นเรื่อยๆครับผม สำหรับไผ่วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันหลังจากที่ ไม่ สำหรับ น้าๆพี่ๆที่สั่งที่คุยเรื่องกิ่งตอนกันไว้เดี๋ยวหน้าฝนปีหน้านะครับ หน้าฝนปีหน้าก็จะได้ตอนให้ เพราะตอนนี้เดี๋ยว ให้สร้างเงาสร้างลำให้แข็งแรงก่อนนะครับ ผมเดินนับดูเนี่ย กิ่งที่จะได้ตอนในหน้าฝนปีหน้าเนี่ยมันก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยกิ่ง แต่จะร้อยเท่าไหร่เดี๋ยว ค่อยว่ากัน นะครับก็จะ ต้องแบ่งกันไป ส่วนกิ่งพันธุ์ที่เพื่อนๆพี่ๆอยากได้ก็เดี๋ยวจะเอาโซนเนี้ยตอนให้ เอาโซนพวกเนี้ยตอนให้ส่วน ของผมอะผมก็จะ เก็บตอนของฝั่งทางนี้แล้วก็ ผมได้กอของฝั่งด้านนี้แหละก็อันนี้ก็ไว้ของตัวเอง ก็จะแบ่งให้เฉพาะ โซนพวกนี้แหละโซนที่มันโตๆนี่แหละ ส่วนหน่อเดี๋ยว ผมก็หาคัดกอแต่ผมมีเบอร์2ไว้แล้วเบอร์2จะเอาไว้สับกินหน่อตรงนู้น เบอร์2กับเบอร์3ส่วนเบอร์9เนี่ยมันตอนกิ่งได้ไงมันเป็นเบอร์เดียวที่ตอนกิ่งได้ ก็แบ่งเพื่อนๆไปนะครับ ก็ ขนาดผมยังไม่มีกิ่งตอนก็ยังมี คนถามมานะ ว่า สั่งหน่อยขอสัก10กิ่งนะครับผมยังไม่มีนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆลองไปค้นหาดูนะครับว่า หลายๆสวนนะครับก็มีขาย เช่นสวนของต้นตำรับเลยก็คือสวนของอาจารย์เปียก็มีขายนะครับ สวนของอาจารย์เปียสวนของเครือข่ายอาจารย์เปียต่างๆนะครับ แต่ขอ บอกเพื่อนๆอย่างหนึ่ง อย่าซื้อกับ เพจ Facebook ที่ยิงแอดก็คือโฆษณานะมันจะขึ้นโฆษณาใน แบบมันอันนั้นมันพวก อาจจะได้ของที่1ไม่ใช่สายพันธุ์แท้2ไม่ตรงปก นะครับเอาไผ่เพาะเมล็ดให้เอาไผ่อะไรก็ไม่รู้มาให้ ซื้อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9ทั้งทีซื้อกับสวนที่น่าเชื่อถือได้คือมีตัวตน นะครับมีตัวตนมีสวนจริงดูง่ายๆนะครับขอแค่นั้นแหละ สวนไหนที่มีตัวตนจริงซื้อกับสวนนั้นสวนไหนที่ไม่มีไปโฆษณาขายใน Facebook อ่ะอันเนี้ยมิจฉาชีพให้คิดไว้เสมอเลยเพราะว่ามันเยอะมาก ก็จะไปเอาไผ่ป่าไผ่บงป่าไผ่บงเมืองเลยที่ เป็นทั่วๆไปอะฮะ มาขายแล้วก็บอกว่าเป็นเบอร์9อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคำว่าเบอร์9มันขายได้แหละมันเป็นแบรนด์ที่มันติดตลาดแล้วนะครับสำหรับต้นพันธุ์ไผ่ ปลูกไผ่เบอร์9ปลูกไผ่บงหวานเบอร์9มันดียังไงรู้ไหมครับ พื้นที่แล้ว เหมือนไผ่กิมซุงไผ่กิมซุงปลูก2กอกินไป1งานแล้ว แต่ปลูกไผ่บงหวานเบอร์9แล้วปลูก10กอแล้วปลูกในพื้นที่ที่แบบ เล็กๆได้นะครับ คือมันดีอย่างเนี้ยก็คือเราสามารถกินหน่อได้ เราใช้พื้นที่น้อยนะครับรัศมีองศาทิศทางของแสงเนี่ยมันไม่ได้ใช้เยอะ นะครับแสงที่มันจะสาดส่องในปกคลุมพื้นที่ มันไม่เยอะและเราสามารถแต่งกิ่งได้โดยง่ายดายเลยนะครับ อันนี้ก็จะไปทำฟืนอ่อยไฟทำอะไรใบไผ่ก็เป็นปุ๋ยได้นะครับถ้ารูดใบไผ่ ก็ลงไปในแปลงนี่แหละ อันนี้ก็คือ ข้อดีของไผ่ขนาดเล็ก นะครับไผ่ขนาดที่ เล็กแหละผมว่าถือว่าเป็นไผ่ที่ ขนาดไม่ใหญ่แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยนะครับอันนี้ผมปลูกห่างด้วยซ้ำไปนะ แต่ถ้าใครปลูกชิดเนี่ยปลูก ใช้พื้นที่เล็กอ่ะปลูก บ้านหนึ่งปลูก2กอ1กออย่างเงี้ย สบายๆเลยหลังบ้านเนี่ยหลังครัวเนี่ยปลูกไปสักต้นหนึ่ง2ต้นเนี่ย ไอ้ลำบางลำผูกเปนอน ไอ้ลำบางลำหน่อบางหน่อก็ขุดกินอะไรอย่างเงี้ยหลังครัวข้างๆครัวได้นะครับเพราะว่า เป็นไผ่ที่ไม่โตมาก ไผ่เล็กๆแต่พอเวลามันโตมันก็ลำใหญ่ ลำใหญ่ก็คือเราก็ได้จะหน่อใหญ่ ผูกเปนอนได้คิดดูนะครับมันก็ไม่ได้ อย่างเพื่อนผมปลูกไว้ข้างบ้านเขาเลี้ยง ตั๊กแตนเลี้ยง ปลาอะไรเงี้ยข้างบ้านก็นอนผูก ฟัง ผูกเปนอนข้างบ้านมัน แต่มันปลูกเบอร์9เบอร์9มันใหญ่ดีโครงสร้างพันธุกรรมมันใหญ่ดี ใหญ่หมายถึงว่าใหญ่ก็คืออวบใหญ่นะครับไม่ได้ว่าใหญ่เหมือนพวกไผ่กิมซุงไผ่สีสุกไผ่ ฟ้าหม่นอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับเนี่ย โอเคคลิปนี้ สิบนะครับรบกวน เวลาของเพื่อนๆเข้ามาดูคลิป เดี๋ยวไปทำงานอย่างอื่นในสวน